โอเคครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับ ที่คุณกำลังรับชมอยู่นี่ก็คือ เกม Arknights นะครับอ๋อไม่ใช่ละ อันนี้จะเป็นเกม Summoner War Lost Centuria นะครับ ไม่รู้ว่าอ่านถูกหรือเปล่านะ เพราะว่าจำไม่ค่อยได้แล้ว โอเค วันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่อง ตัวละครที่ควรมีไว้ในทีมนะครับ เป็น อันนี้ ผมจะพูดถึงว่า ตัวอะไรทำหน้าที่อะไรตำแหน่งอะไรนะครับ โอเค ขอเริ่มจากตำนานที่ผมมีเลยนะกันนะครับคิเมล่านะ ตัวนี้นะครับเป็นตัวแท้งนั่นเอง แท้งเพิ่ม โล่กันสถานะให้ตัวเอง โอเค ข้อดีของตัวนี้นะครับก็คือ damage แรงตามเลือด ซึ่ง มันก็ไม่ได้แรงขนาดนั้นนะ แต่ข้อดีนะครับ คือมันได้ตีแน่ๆ คือไม่มีใคร CC มันได้แน่นอนตัวเนี้ย ยกเว้นจะโดนดึง buff ซึ่งรู้สึกว่าจะโดนดึงไม่ได้ด้วยเท่าที่จำได้ เพราะว่าตัวนี้ถ้าเกิดกด mana 5ดวงไปเนี่ย ได้ตีแน่นอน คือยังไงก็ตีเข้า แต่ว่า damage นี่จะเข้ามาอีกเรื่องหนึ่งนะครับ แต่ว่า Attack มันเพิ่ม Attack ให้ตัวเองนะครับ ก่อนตี เยอะมาก ไม่แน่ใจว่ากี่เปอร์เซ็นต์นะแต่ผมขอดูก่อนว่ากี่เปอร์เซ็นต์ โอเค มันเพิ่มน่าจะประมาณ 20% นะ แล้วก็ โจมตีศัตรูที่อยู่หน้าโอเค skill นี้เหมาะกับการตีศัตรูที่อยู่หลายๆตัวนะครับ ถ้าเกิดไปตีศัตรูตัวเดียวนี่มันจะไม่คุ้มนะ เพราะมันเสีย mana 5ดวง ซึ่งก็ก่อนกดใช้ก็ดูกันดีๆครับ ตัวที่2ครับ อัศวินมังกร Dragon Fury นะ ไอตัวนี้มาเร็วผมไม่ชอบมันนะครับ ผมไม่ชอบมัน ไอตัวนี้นะครับ คือ skill มันเนี่ย มันจะโจมตีศัตรูที่ใช้ skill ล่าสุด แล้วก็เสกเอฟเฟกต์เนตรมังกรใส่ เอฟเฟกต์เนตรมังกรคืออะไรนะครับ เอฟเฟกต์เนตรมังกรก็คือ มันจะเรียกมังกรปรากฏตัวขึ้นครับ แล้วก็อัศวินที่อยู่ในแถวเดียวกันแนวนอนอ่ะ จะโดน damage ด้วย คือถ้าโดนตัวนี้ตีแล้วตรงข้างรถไม่ต้องแปลกใจครับ passive มันคือมันแรงมาก ไอ้เนตรมังกรเนี่ยคือ debuff แรงมาก แต่มีวิธีแก้อยู่ก็คือใช้ skill สลับ debuff ให้ฝั่งตรงข้ามติดแทน ซึ่งฝั่งเราก็จะโดนเหมือนถ้าเกิดสมมติเราใช้ฝ่ายฝั่งตรงข้ามเงี้ย แล้วฝั่งตรงข้ามสลับ debuff มา ซึ่งเราก็จะโดนมังกรตัวเองกับเผา คือแบบเหมือนเลี้ยงไม่เชื่องเพราะเป็นตำแหน่งที่เหมาะไว้เก็บตัวบางๆของตรงข้ามนะ แล้วก็ทำ damage หมู่อะเป็นตัว damage แหละ ตัวนี้เป็นตัว damage skill นี้ก็คือ สมมติเอาไว้เก็บตัว buff ตัว debuff ฝั่งตรงข้ามก็ได้ เช่นแบบแมว เอาไว้เก็บแมว แมวคือตัวอะไรเดี๋ยว แต่อธิบายที่หลังนะครับ โอเคอีกตัวหนึ่งที่ผมมี มันชื่อว่าอะไรวะตัวนี้อุซา บอกเลยว่าเป็นตัวเกลือ <laughs> ถามว่ามันดีไหม อันนี้ผมว่ามันไม่ค่อยดีว่ะ ส่วนตัวนะ จริงๆผมว่าโล่กับ ไอ้การสถานะของมันเนี่ยมันใช้ตั้ง5 mana มันได้โล่น้อยมาก5 mana ได้โล่หมู่นะ แต่ได้น้อยอ่ะ คือแบบ ไปใช้จิ้งจอกดีกว่า ไปดึง buff ดีกว่า คุ้มกว่าเยอะ ใช้น้อยกว่าด้วย แล้วก็ได้เลือดด้วย อันนี้มันไม่ได้เลือดนะครับ ได้แค่โล่กับเกราะ ซึ่งแบบ มันได้ทั้งทีมอ่ะก็ดี เอาไว้กันทีมสถานะ พวกแบบ ใส่สถานะพิษ ไฟเผาใส่อย่างเงี้ย ก็คุ้มอยู่แหละ แต่ว่า มันกดไม่ค่อยทันอ่ะ <laughs> เอาจริงก็คือกดไม่ทัน คือแบบเขาสถานะมาแล้ว เอ้า เฮ้ย เพิ่งรู้ตัว เอากดสถานะสถานะ เอ้า ล้างไม่ได้อีก ก็ ง่ายๆก็คือตัวนี้เป็นตัว sup ครับ การสถานะ เอาไปแท้งได้ เอาไปแท้งดีกว่า <laughs> อย่ากด skill มาเลยครับ เปลือง mana โอเคครับ อันนี้อีกตัวหนึ่งตำนาน อันนี้ผมไม่มีนะครับ เป็น ชื่ออะไรนะ โพไซดอน โพไซดอนดียังไง เป็นตัวแท้งครับ แต่ไม่เหมาะยืนหน้า บอกได้เลยว่าตอนนี้ยืนหลัง OP มาก ยืนหลังแล้ว skill รัวๆ ลดความเร็ว การรี mana ของฝั่งตรงข้าม คือแบบ ฝั่งตรงข้ามจะรี mana น้อยลง เอ้ย ช้าลง ไม่ใช่น้อยลง ช้าลง 17% นี่เยอะ ก็คือเยอะมากนะ คือถ้าเกิดโดน skill รัวๆ ก็คือรี mana ไม่ขึ้นอ่ะ mana แบบ <laughs> ค่อยๆ ขึ้นนิดนึงนิดนึง รีไม่ทันแบบตรงข้ามกด skill ฆ่าเราหมดแล้ว หลักๆตัวนี้เป็นตัว damage หมู่ครับ skill เนี่ยเป็น skill หมู่เลยแหกทุกตัว แล้วก็ดีตรง debuff ลดความเร็วการขึ้น mana ของฝั่งตรงข้าม เป็นอีกตัวหนึ่งที่ผมว่าตัวนี้ OP มาก ตัวนี้เก่งมากๆเลยอ่ะ อันนี้ที่ผมเรียงเนี่ยตำนานไม่เรียงตามความเก่งนะครับ ก็ อยากจะเอาตัวไหนมาก่อนก็เอามาก่อน <laughs> ตัวนี้วาคิรี่ถามว่าดียังไง ตอนนี้ คือ ถ้าบอกกันจริงคือมันเป็นตัวแท้ง แต่ว่า damage มันแรงมาก ไอ้ damage skill มันเนี่ย คือมันแรงมาก มันเป็น damage หมู่ แล้วมันดียังไง มันเพิ่ม crit ให้ฝั่งเราครับ ให้ฝั่งตรงข้ามด้วย เพิ่มทำไม มาดู passive ครับ ตัวนี้มี passive นะ passive คือ first rare เปล่า อ่าน อังกฤษไม่ค่อยแข็งแรงนะครับ น่าจะประมาณนั้น หากพรรคพวกในแถวนะครับ โดนโจมตี critical ความเสียหายจะลดลง 20 และฟื้นฟูเลือดให้ 10% มันดีตรงที่ว่าถ้าฝั่งตรงข้ามตีติด crit ฝั่งเราเนี่ย จะตีเบาลง แล้วก็จะฮิวด้วย เราจะได้ฮิว ก็ถ้าใช้ combo ดีๆ ก็แรงครับ ตัวนี้ใช้แค่3 gauge เอง ก็วีก็ปั้นครับ คุ้ม ตัวนี้เอาลงทีมเลย ดี แนะนำครับ โอ้โห ตัวนี้เป็นตัว support ครับ เป็นตัวธาตุไม้นะ ไอตัวเนี้ยเป็นตัวป่วนครับ เป็นตัวป่วน ไม่ใช่ซับเลือดนะ เป็นซับป่วน เป็นตัว debuff อะ กด skill นะครับ ใช้4 gauge จะทำให้ฝั่งตรงข้ามแนวหลังอะหลับ หลับคืออะไร <laughs> หลับก็คือหลับเนี่ยแหละครับ ทำอะไรไม่ได้เลยโจมตีธรรมดาไม่ได้เลย เอ้ย ไม่สามารถเรียก skill ได้ แต่ถ้าถูกโจมตีเอฟเฟกต์หลับจะหาย แต่ตีธรรมดาได้ใช่ไหมเมื่อกี้อ่านมาบอกโจมตีธรรมดาได้ใช่ปะ อ๋อไม่ได้เลยคือทำอะไรไม่ได้เลยนิ่งเลยนิ่ง ก็ อันนี้ต้อง combo กับตัวตีด้านหน้านะ แบบสาบแนวหลังเขาให้หลับ ตีแนวหน้าเรียบร้อยแนวหลังหลับไม่ตื่นฟื้นไม่มีหนีไม่พ้น <laughs> ไอตัวนี้ดีครับ แนะนำถ้าใคร แบบ ได้ตัวนี้มาแล้วไม่ต้องใส่แมวก็ได้ครับตัวนี้ดีดีมากอ่ะอีฟริตดียังไงเป็นตัว debuff หมู่ครับเป็นตัว debuff เหม่อลอย เหม่อลอยก็คือ ที่ผมเจอมายังไม่แน่ใจเท่าไหร่นะ โอเคเหม่อลอยก็คือทำให้ skill ติดตัวไม่ทำงาน skill ติดตัวคืออะไรก็คือแบบนี้ครับไอ skill ข้างๆเนี่ย เมื่อใช้เฟอร์ไฟครูซโจมตีศัตรูจะได้เปรียบเรื่องธาตุเสมอเอ้ย เองนี่มัน เมลิโอดัส เมลิโอดัสอันนั้นหรือเปล่าลอสเวนหรือเปล่า <laughs> โอเคได้ใช้ skill ในตีอ่ะจะได้เปรียบธาตุเสมอคือเกมนี้มีธาตุอยู่ครับ น้ำชนะไฟไฟชนะพืชพืชชนะน้ำ มืดชนะแสงแสงชนะมืด อีกตัวหนึ่งครับเป็นตัวยูนิคอร์น อันนี้ ดียังไง อันนี้ผมยังไม่ได้นะเจอไม่ค่อยบ่อยด้วยรู้สึกว่าคนจะไม่ค่อยใช้กันนะครับตัวนี้ เป็นตัว heal ครับเป็นตัว heal ปลดเอฟเฟกต์ debuff แล้วก็มอบต้าน cri ครับแล้วก็ฟื้นฟูเลือด เอาจริงๆมัน heal ไม่ค่อยแรงนะที่ผมเจอมามัน heal ไม่ค่อยแรงแต่ว่าร่างม้าอึดมาก คือร่างม้านี่มีโล่ debuff มั่วหมดอะคือแบบ โล่ต้าน cri แล้วก็สะท้อนความเสียหาย แล้วเกาะเยอะมากอันนี้คือเป็น sup tank ครับแทงได้เลย พอไปใช้ skill เสร็จนะจะกลายเป็นยูนิคอร์น ยูนิคอร์นแทงได้เลยแทงเลยแทงยาวๆถ้าไม่ตายนะ แต่ว่า ยูนิคอร์นนี่ก็แพ้ตีไม่สน def หรือตีลด def เหมือนกัน ก็ระวังครับใช้งานแต่ว่าดีตัวนี้ก็ใช้ได้นะ ก็ถ้าใส่ลงทีมก็ได้ครับเป็นตัว tank sup แนะนำให้ใช้ยืนแถวๆหน้าก็ได้นะแถวหลังก็ได้ตัวแรก อ่ะ ตัวนี้ราชา fairy ราชาภูตนะถามว่าดียังไงตัวนี้เป็นตัวยัด debuff ครับลดความเร็ว เผาการ์ดทั้งหมดศัตรูเผาการ์ดคืออะไร <laughs> อันนี้เป็น skill debuff ป่วนครับ เผาการ์ดก็คือการ์ดบนมือเราจะมีอยู่5ใบใช่ไหม หรือกี่ใบนั่นแหละน่าจะ5ใบนะ skill อ่ะ4หรือ5ใบนั่นแหละที่เราจะกดใช้ได้ มันจะเผาหมดเลยเหลือใบหนึ่ง แล้วมันจะค่อยๆรีใบอื่นขึ้นมาบนมือเราจะใช้ skill อื่นไม่ได้เลยครับมีแค่ใบเดียว แล้วมันจะค่อยๆขึ้นมาทีละใบ คือแบบ ปวดมาก ปวดกับแมวอีกเอาจริงแค่มันไม่มี debuff อื่นเนี้ย ก็มี debuff ลดความเร็วในการ รี mana เหมือนกันเอา combo กับโพไซดอนได้อยู่นะ รู้สึกว่า debuff มันจะทับซ้อนกันนะครับผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันต้องไปลองดูอีกที แต่ว่า แนะนำว่าใส่ตัวใดตัวหนึ่งดีกว่าไหม ถ้าเกิดจะใส่2ตัวก็ได้ครับ ผมก็ใส่ทอง2ตัวอยู่เหมือนกัน ตัว original ครับ นางฟ้า ถามว่าตัวนี้ดียังไง ตัวนี้เป็นตัวตีครับ เป็นตัว damage เอ้ย ตัวป้องกันเหรอเนี่ย อ๋อ ตัวนี้ไม่เขียนตัวป้องกัน เอ้ย แต่ว่าผมรู้สึกเป็นตัว damage นะ เอาจริงๆที่ไปเจอมา คือมันเป็นตัว โจมตี มันตีแล้วลบ buff ครับ แล้วแรงมาก 1เป้า มันโจมตีศัตรูตัวหน้าสุดเพื่อปลดเอฟเฟกต์เสริมพลังก็คือ buff และสร้างความเสียหายตามพลังป้องกันของตน อ๋อ ที่มันแรงเพราะว่าป้องกันเยอะ โอเค ตี1เป้าลบ buff แล้วก็ฮิวให้เพื่อนครับ ก็เหมือนกับอนูบิส แนะนำว่า ใส่ตัวนี้ก็ได้จากอนูบิสก็ได้เพราะว่าใช้เกรดเท่ากันนะ ว่าตัวนี้ดีกว่า ตัวนี้ลบ buff ด้วยไงอนูบิสมีฮิวตัดฮิวก็ดีคนละแบบครับ แล้วเลือกใช้เอาเองแล้วกัน แต่แนะนำว่าตัวนี้น่าจะดีกว่าอนูบิสนะ ลบ buff เลยอะมาแรงกว่าด้วย โอเค น่าจะตัวสุดท้ายแล้วเปล่า ฟีนิกซ์ โจมตีศัตรูทั้งหมดนะครับ แล้วก็ skill คือโจมตีศัตรูทั้งหมดและไล่เปลวเพลิงอมตะ อมตะเลยนะ โอเค คือ สร้างความเสียหายทีละ 5% สูงสุดในระยะเวลา จนกว่าเอฟเฟกต์จะถูกปลดนะเหมือน def ด้วย โอเค โอเค คือ เอฟเฟกต์จะถูกปลดเมื่อเจ้าหมายตายนะ หรือเวลาหมดนะครับ มันจะมีระยะเวลา buff debuff อยู่นะ แล้วก็ถ้าเกิด debuff ฝั่งตรงข้ามที่โดน debuff นี้จนตายอ่ะ อาจจะย้ายไปที่อีกฝั่งหนึ่งได้ครั้งหนึ่ง อันนี้เป็น passive นะครับ คือ ทุกครั้งที่การ์ดปรากฏในช่อง พนักงาน ทุกครั้งที่ skill ของการ์ดใบนี้ขึ้นมือจะฟื้นฟูเลือด 10% ให้กับพรรคพวกในแถวเดียวกัน โอ้ เมื่อตายลงจะฟื้น จากข้าวถ่านไป HP 50% skill นี้มี cooldown คือตายฟื้นครับ 50% ดีไหมก็ตัวแท้งได้ครับ แต่ว่า มันเป็นตัว damage อะดิ <laughs> เอาตายเกิดมาก็ดีแหละ แต่ damage หมู่มันไม่ค่อยแรงนะ ก็ ใส่เอฟเฟกต์เพลิงนี่ เอาไป combo กับตัวเผาได้ครับ ตัวสีดาว เอ้ย ตัวสีเขียวอะ ได้ เอาเป็น combo เอฟเฟกต์ debuff ได้ ก็ แรงครับ ก็แรงอยู่นะ แบบเผลอๆอยู่ก็คือแนวหลังเลือดหายเลยอะ ก็ตัวนี้ดีครับ แนะนำ ดีอยู่นะ สีทองมันก็ดีทุกตัวแหละมั้ง <laughs> ก็มีบางตัวอาจจะดีน้อยกว่าเพื่อนหน่อย โอเค เกือบลืมน้อง ลืมไปเลย นึกว่าน้องเป็นตัวม่วง <laughs> เป็นตัวทอง โอเค อันนี้คือ น้องเท็ดดี้ น้องเท็ดดี้ทำอะไรได้ครับ น้องเท็ดดี้ จะใช้ skill ก็คือปล่อยเท็ดดี้ไปครับ ปล่อยเท็ดดี้ไปทับ ทำให้ติดคำสาปครับ เสียเลือดทีละ 5% ของ HP สูงสุด ตามระยะเวลาที่กำหนดเหมือน def นะ โอ้ อันนี้ผมเพิ่งอ่านนะ ผมก็ไม่แน่ใจ skill เหมือนกัน เพราะว่าตอนเจอก็ไม่ได้สนใจว่ามันเหมือนไม่ค่อยแรง คือ skill มันเนี่ย ลดเลือดทีละ5%หมื่น def จนกว่าระยะเวลา debuff มันจะหมด เมื่อ debuff หมดนะครับ มันจะทำ damage รุนแรงใส่ฝั่งตรงข้าม หรือถ้าโดนล้างมันจะ stun นะครับ มันบอกว่ามันจะ stun นะ ผมอ่านไม่ผิด หากคำสาปถูกถอนนะครับ จะสร้างความเสียหายและถูกทำให้มึนงง ไม่รู้มึนงงฝั่งเราหรือมึนงงฝั่งตรงข้ามนะ เราไปดูอีกที น่าจะมึนงงฝั่งตรงข้ามนะ ก็ผมยังไม่เคยได้ครับ แต่เคยเจออยู่นะ ก็สู้ไม่ยากนะตัวนี้ จริงๆต้อง combo กับฟีนิกซ์น่าจะดีตัวนี้ แนะนำเอาไป combo กับฟีนิกซ์ครับ โอเค คลิปมันนานแล้วนะครับ ก็ขอจบไปเท่านี้นะ อันนี้ เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันเราจะแนะนำการจัดทีมกันนะครับ แล้วก็แนะนำคาถา โอเคสำหรับคลิปนี้นะครับ See you again เจอกันครับผม
But if you need me, let me know.